ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ จากคลิปที่แล้วที่บอกว่าทำไม ร้อยสิบ ราคาแพงจะซื้อตอนไหนดี แล้วก็ติดค้างเรื่องกิจกรรมใหม่ไว้นะ ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ที่กำลังจะเข้าในอาทิตย์นี้นะครับ คืนวันพฤหัสไปคืนวันศุกร์นะครับผม นั่นก็คือกิจกรรมนี้เลย อันนี้ก็คือ art card นะครับผม ส่วนชื่อกิจกรรมก็คือ Shape Shifter นะครับผม ก็รายละเอียดของกิจกรรมนี้นะครับ อี เอ ได้ปล่อยออกมาแล้วนะ ก็ปล่อยออกมาใน Twitter นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปอ่านด้วยนะเออว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะผม ก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ เราไปดูตัวนักเตะกันก่อนดีกว่านะครับผม ว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะผม จากภาพโปรโมทของกิจกรรมนะครับ ก็นี่เลยนะผม เป็นภาพของนักเตะที่จะเข้านะครับ ในกิจกรรม Shape Shifter นะครับผม จะเห็นได้ว่าตำแหน่งมันจะงงๆมึนๆแปลกๆนิดนึงนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผม กิจกรรม Shape Shifter เนี่ย คอนเซปต์ของมันก็คือการสลับตำแหน่งของนักเตะนะครับผม เอานักเตะที่ปกติเนี่ยอาจจะเล่นตำแหน่งนึงเอาไปเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับผม ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งมันก็เลยออกมาแปลกๆแบบนี้นะครับผมง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแคมเบลนะครับผมเห็นไหม โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวสุดท้ายเลยปกติแคมเบลเป็น ซี บี เนาะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะ แต่ในกิจกรรมนี้มาเป็น striker เลยนะครับผมเห็นไหมอ่ะแล้วอย่าง วีเอลี่ไอหนึ่งร้อยเก้านะครับตัวขวามือแถวที่สามอ่ะ ปกติ วีเอลี่เป็นกองหน้าเนาะเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว แต่ร่างนี้มาเป็น ซี บี เลยนะผมเห็นไหมว่ามันตำแหน่งมันจะคอนเทนต์นิดนึงนะผมก็จะดูแบบฮาๆนิดนึงนะครับหรืออย่างเปอร์ตีร้อยสิบสองนะครับ ตัวแรกเลยเห็นไหมปกติก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม เนาะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว อันนี้ก็มาเป็น แอล บี เลยนะผมเห็นไหมมันก็จะแปลกๆนิดนึง เออ ใครอยากหาตัวนักเตะคอนเทนต์นะครับ ตำแหน่งแปลกๆอะไรเงี้ย ไม่คุ้นเคยก็น่าจะหาได้จากกิจกรรมนี้แหละ ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคอนเซปต์ของกิจกรรมนี้นะครับ เอาจริงๆผมอยากดูไส้ในของนักเตะกิจกรรมนี้มากเลยอะว่า boost มันจะเป็นอะไรนะครับผม พลังแฝงเงี้ย work rate เป็นยังไง เออไอเรื่อง stat นี่ก็อยากดูเหมือนกัน ผมอยากรู้ว่ามันสลับตำแหน่งแล้วเนี่ย อย่างเช่นเวลี่เนี่ย มันสลับตำแหน่งจากกองหน้ามาเป็นกองหลังอย่างนี้แล้วอะ stat มันยังเป็นเหมือนกองหน้าอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ค่าจบสกอร์เยอะๆอะไรเงี้ย พลังแฝงเป็นสมมุตินะ ยิงปั่นโค้งเงี้ย แต่นั้นเป็นกองหลังนะในการ์ดนี้อะ boost อะสมมุติ boost เป็นหน้าเป้า แต่นั้นตัวเองเป็นตำแหน่งกองหลังนี่มันก็จะแปลกๆนะครับผม เออผมเลยอยากดูไส้ในมากเลย แล้วตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยมันประมาณ สิบโมงกว่า ใน FIFA Render ก็ยังไม่ได้อัพนักเตะพวกนี้เข้ามาเนาะ ก็ไม่สามารถดูอะไรได้เลยนะผม ผมโคตรอยากดูเลยนะ เอาจริงๆแทบทุกตัว อยากรู้ว่า ไส้ในมันจะปรับไปตามตำแหน่งที่มันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผม ถ้าสมมติไส้ในมันไม่ปรับเนี่ย ผมว่าแม่งเหี้ยเลยนะ เออ ปรับแค่ตำแหน่งนี้ผมว่าโอ้โห เล่นโคตรยากเลยนะผมว่า ยังไงก็รอดูแล้วกันนะสำหรับเรื่องที่ผมกังวลก็คือเรื่องไส้ในพลังแฝงแล้วก็บูทของมันเนี่ยแหละ ว่ามันจะปรับเปลี่ยนไปตามตำแหน่งด้วยหรือเปล่านะ ถ้าไม่ปรับก็เหี้ยเลย แต่ถ้าปรับก็ดีไปนะครับผม แล้วกิจกรรมนี้ก็แจกดีอยู่พอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวไปเข้าสู่เนื้อหารายละเอียดของกิจกรรมดีกว่า มันจะมีตัวให้เรา exchange ด้วยนะผม เดี๋ยวมีอะไรบอกด้วยนะ รอบนี้ก็มาแปลกกัน อี เอ อยากให้ตลาดแตกหรือไงวะก็ไม่รู้นะ เออ บอกตัว exchange มาด้วยนะครับ รอบนี้ spoil ออกมาเลยอะว่าเราต้องใช้อะไรอะไรบ้างนะผม ก็เดี๋ยวไปดูนะ แล้วก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาก็บอกเบื้องต้นนะว่า กิจกรรมนี้เนี่ยจะเอาไอคอนนะครับที่เป็นที่นิยมเนี่ยเอามาเข้าในกิจกรรมนี้แล้วก็สลับตำแหน่งเป็นตำแหน่งใหม่ๆอะไรเงี้ย เออ แล้วก็จะสามารถรับได้ทางไหนบ้าง ก็จะมีทาง quest ทาง Exchange Pass นะครับ แล้วก็ในร้านค้านะครับผม เนี่ยก็คือเขาบอกเลยแหละว่าสามารถรับได้กี่ช่องทางก็สี่เลยนะ ทั้งสี่ช่องทางรายละเอียดเป็นยังไงเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับผม quest นี่ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะ ก็อาจจะมีเล่น Head Quest วี เอส เอ รับแพ็คในร้านค้าอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ทำสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้นักเตะฟรีเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เป็นนักเตะ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับผม เห็นไหมตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ไมเคิลโอเว่นนะ ก็โอเว่นเนี่ยเป็นตัวแจกฟรีตัวแรกเลย ถ้าเราเล่น quest ครบนะครับผม quest ก็หน้าตาเนี่ยแบบนี้เลย ก็จะเพิ่มมาหน้าต่างในภารกิจนั่นแหละ เพิ่มมาหน้าต่างหนึ่งเป็นกิจกรรม Shapeshifter นะครับผม แล้วก็มีนักเตะ Shapeshifter นะครับ ให้ Exchange เพิ่มด้วยนะ ซึ่งมันเขียนบอกว่าถ้าใน quest เมื่อกี้เนี่ย มันต้องการนักเตะ Shapeshifter เราจะหาได้จากไหนเนี่ย ก็จะมีเนี่ยจากร้านค้า เห็นไหม Store Offer Pass นะครับ แล้วก็จาก Exchange ซึ่ง Exchange เนี่ยก็จะมี Exchange สามตัวเลยนะ ก็จะมี โอ อาร์ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปด นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะว่าจะใช้อะไรบ้างนะผมสำหรับนักเตะสามตัวนี้นะครับ ก็นี่เลยนะครับผมสำหรับนักเตะตัวแรก วี เอล นะครับ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ เนี่ยก็ใช้อะไรตามนี้เลยนะ ก็เอาจริงๆก็ไปซื้อได้เลยนะครับผม มันไม่เปลี่ยนจากนี้แน่แหละ เออ มันอุตส่าห์ spoil ออกมาแล้วก็ไปเตรียมตัวกันไว้ก่อนนะครับผม ตัวต่อไปก็ฮาจี้นะครับผม โอ อาร์ หนึ่งร้อยแปด ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู วะ อะไรก็ตามนี้เลยนะครับผม ไปหาซื้อกันได้ มาเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เล่นกิจกรรมนะครับผม หรือว่าใครจะซื้อเก็งราคาอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ อี เอ spoil ออกมาก่อนเลยนะครับผม ต่อไปก็เป็น โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับผม ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะครับ อลันเชียเลอร์นะครับผม ก็อะไรตามนี้เลยนะครับผม ก็ไปซื้อกันได้เนาะ ดูเหมือน หนึ่งร้อยเจ็ด นี่จะ Exchange ง่ายที่สุดละมั้งดูจากอะไร แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันขาดตลาดหรือยังนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้เช็คด้วย แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับที่เราจะรับนักเตะ เออ Shapeshifter ได้นะผมนั่นก็คือพาร์ทนั่นเองนะครับผม พาร์ทนี้ก็มี สิบห้า เลเวลนะ ที่สุดปลายทางก็จะเป็นจอร์ดเบสนะครับ สายเติมเนาะเป็นจอร์ดเบส ส่วนสายฟรีก็จะได้เป็นเวลอนนะครับผม ส่วนอีกสองตัวนี้ผมมองไม่ชัดว่ะ เออภาพมันเล็กนะครับผม ไปขยายดูมาแล้วนะครับผมนี่เป็นจอห์นบาร์นนะครับผมกับกาเลเกอร์นะครับ เอออีกสองตัว แวร์ ร้อยหกกับร้อยห้านะครับผม ร้อยห้าก็สายฟรีร้อยหกก็สายเติมไป อันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่นะ เออสี่ตัวเลยนะครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ที่สุดท้ายนะครับที่จะสามารถรับนักเตะได้นะครับผมนั่นก็คือในร้านค้านั่นเองนะครับผม ในร้านค้าก็จะมีแพ็คให้เติมนะครับผมทั้งหมดสามแพ็คนะ แล้วก็จะมีแพ็คฟรีหนึ่งแพ็คนะครับผม แพ็คฟรีนี้ก็ต้องมารับทุกวันนะ เพราะว่าจะมี quest ด้วยนะครับผม ให้รับแพ็คฟรีนะครับผม ก็น่าจะทุกวันแหละ เออ เพื่อที่จะเอาแต้มพาร์ทด้วยอะไรด้วยนะสำหรับ quest นะครับผม ก็มีแพ็คอะไรบ้าง มีแพ็คหนึ่งพันห้า แพ็คสามพัน แพ็คสามร้อยนะครับผม ไอแพ็คหนึ่งพันห้านี่ก็คือลดราคาห้าสิบเปอร์จากแพ็คสามพันเนี่ย ทรงเหมือนกิจกรรมแฟนตาซีเลย เออ ที่จะมีแพ็คลดราคาห้าสิบนะครับผมจากราคาเต็มนะครับ ก็ไอแพ็คหนึ่งพันห้ากับสามพันก็ลุ้นร้อยสิบสองเลยนะครับผมเนี่ย ดูจากที่มันเขียนไว้นะ แล้วก็แพ็คสามร้อยก็ลุ้นร้อยห้าบวกนะครับผม ส่วนแพ็คฟรีก็ร้อยห้าบวกกับของจิปาถะนะครับ โอนเวล บูท แล้วก็ไอตัวเพิ่ม rank อะไรนะครับผม ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาสรุปให้ฟังดีกว่านะ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอก กิจกรรมก็สามารถรับนักเตะได้สี่ช่องทางนะครับ นั่นก็คือมี quest มี Exchange มีในร้านค้า แล้วก็มีในพาร์ทนะครับผมเนี่ยสี่ช่องทาง ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็รับได้หลายตัวอยู่นะ เท่าที่ผมดูใครเติมพาร์ทได้สี่ Exchange อีกสามเนี่ย แล้วก็ใน quest อีกหนึ่งตัวเนี่ย รวมๆได้ตั้งกี่ตัวแล้ววะแปดตัวแล้วนะ เออ ถ้าไม่เติมพาร์ทก็ลดลงไปสองก็เหลือหกนะครับผม ก็เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างก็นั่นแหละ Exchange นะครับผม ไอ้สามตัวน่ะ ไอ้ร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าครับ ที่เขา spoil มาว่าต้องใช้อะไรอะไรบ้าง อันนี้ก็คงต้องไปเตรียมตัวนะ เพราะว่าไม่งั้นอะไรน่าจะขาดตลาดนะครับผม ไหนจะคนเอาไปเก็งราคาเอาไปอะไรอีกอะ เออ เราก็ต้องคิดถึงจุดนั้นด้วยเนาะ ทั้งหมดก็น่าจะเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย